กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่องไลฟ์ของย่าดาว Happy Life กับรายการ ธรรมะยามดึกนะคะในช่วงของเรื่องเล่าล้านแปดวันนี้กับหนังสือกฎแห่งกรรม วันนี้นำเสนอเรื่องไม่ต้องการสวรรค์อะไรวะทำไมถึงไม่ต้องการสวรรค์ใครๆเขาก็อยากจะขึ้นสวรรค์กันทั้งนั้นอ้าวเดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร เชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ ในครั้งนั้นเราได้ร่วมกำลังทรัพย์ร่วมกำลังกายกำลังปัญญาร่วมใจกันทอดกฐินณวัดหนึ่งซึ่งอยู่ชายน้ำใกล้ถนนตก หรือบางคอแหลมถ้าจำชื่อไม่ผิดคงจะเป็นวัดจันทร์วันนั้นตอนเช้าจำได้ว่าพวกเราได้ยกไตรคององค์กฐิน ตั้งไว้เด่นที่หัวเรือเพื่อจะได้มองเห็นได้ทั่วๆไป และเพื่อให้ได้ชมดอกไม้หุ้มไตรซึ่งร้อยด้วยดอกไม้สดสวยงดงามมากเป็นศิลปะซึ่งหาดูได้ยากในปัจจุบันนี้พวกที่จะไปงานกฐินส่วนมากเป็นผู้หญิงกำลังล้อมหน้าล้อมหลังหญิงสูงอายุผู้หนึ่งอยู่กำลังซักถามและเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอย่างเพลิดเพลินแกก็แหวกพวกที่ล้อมตรงเข้ามาหาผู้เขียนพลางพูดว่า พ่อคุณของยายดีใจที่ได้ทราบว่าจัดการทอดกฐินครั้งนี้การทอดกฐินได้บุญแรงมากยายอยากจะร่วมทำบุญด้วย ผู้เขียนบอกว่าไม่ใช่ผมจัดคนเดียวหรอกครับคุณยายพวกเราเพื่อนๆร่วมมือร่วมใจกันเป็นเจ้าภาพครับ สวัสดีนะสวัสดีทุกคนเลยนะคะขอบคุณแม่นกขมิ้นด้วยนะจ๊ะ หญิงสูงอายุกำลังคว้าห่อผ้าแดงออกมาจากอกเสื้อปากก็พูดว่า ถึงอย่างไรคุณก็เป็นหัวหน้าชักชวนมันเป็นกุศลของยาย เนี่ยทำไมวันนี้ทำไมอ่านผิดอ่านถูกวะ ถึงอย่างไรคุณก็เป็นหัวหน้าชักชวนมันเป็นกุศลยายขอร่วมการกุศลครั้งนี้เพื่อสมทบเข้าองค์กฐินด้วย5 บาท พูดแล้วค่อยๆแก้ห่อหยิบเงินออกมานับที่เหลือก็ห่อกลับคืนไว้ในอกเสื้อหยิบธนบัตรใบละบาทพับซ้อนกันเรียบร้อยที่เอาออกมาจากห่อผ้าสีแดง5 ใบแล้วยกมือขึ้นจบหันหน้าไปทางพระปางวัดแจ้งทำปากขมุบขมิบคงจะเป็นคำอธิษฐานแล้วจึงยื่นส่งมาให้ข้าพเจ้ารับไว้พลางยกมือขึ้นอนุโมทนา แล้วก็มอบให้ผู้รักษาเงินบอกว่าให้จดชื่อคุณยายสมทบทุนในองค์กฐินก็มีหญิงผู้หนึ่งมางานกฐินแอบกระซิบว่า คุณยายคนนี้แกเป็นคนมั่งคั่งผู้หนึ่งแกมีที่ดินบ้านช่องเรือกสวนมากมายแต่บัดนี้แกได้ยกโอนถวายวัดเป็นกองกลางหมดแล้วเพื่อให้เก็บผลประโยชน์บำรุงพระพุทธศาสนาเวลานี้แกอาศัยวัดถือศีลภาวนาเขาว่าแกนั่งสมาธิทายเหตุการณ์ล่วงหน้าได้แม่นยำมาก แต่ท่านผู้เขียนไม่สนใจเรื่องทายเหตุการณ์ได้แม่นยำกลับไปสนใจในการที่แกสละทรัพย์สมบัติมากมายถวายวัดให้เก็บผลประโยชน์คุณยายผู้นี้ออกจะมีเสน่ห์เพราะเห็นมีผู้หญิงทั้งสาวและไม่สาวห้อมล้อมถามโน่นถามนี่ผู้เขียนก็เกิดความสนใจจึงถามว่า ได้ทราบว่าคุณยายได้ยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดถวายวัดเพื่อบำรุงศาสนาจริงไหมครับ หญิงชรายิ้มอย่างสบายใจแล้วพูดว่า เป็นความจริงค่ะคุณเพราะยายได้พิจารณารู้สึกว่ามองเห็นความจริงได้ชัดเจนแล้วที่ชีวิตของคนเราทุกวันนี้ไม่มีอะไรเป็นแก่นสาร ตุยเกิดตุยเกิดวนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่มีสิ้นสุดเกิดมาเป็นคนหนีความทุกข์ไม่พ้นหนีความเศร้าเสียใจไม่พ้นขอบคุณค่ะขอบคุณนะ ความสุขสบายมองไม่เห็นจึงคิดว่าไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งของเราแน่นอน นอกจากพระศาสนาพระธรรมคำสั่งสอนให้มนุษย์ของเราละความโลภความโกรธความหลงใครละได้ก็จะทำให้สบายใจจะห่างความทุกข์ความเศร้าโศกใจ ยายมานึกนึกดูแล้วคนเราถ้าตัดความโลภได้มันก็มีความสุขเพราะฉะนั้นยายจึงพยายามตัดกิเลสเหล่านี้ให้หมดสิ้นไป แต่แล้วก็มีหญิงสาวผู้หนึ่งถามขึ้นว่า แล้วทำไมยายจะต้องยกทรัพย์สมบัติให้วัดไปทั้งหมดแล้วยายจะเอาที่ไหนมากินมาใช้แล้วยายจะเอาบ้านที่ไหนอยู่คะ เสียงหญิงสูงอายุหัวเราะอย่างสุขใจแล้วก็พูดว่า โธ่ก็ยายปลงตกแล้วยายอายุมากแล้วก็ไม่มีลูกหลานใกล้ชิดทรัพย์สมบัติบ้านช่องของยายจะครองไปได้อีกสักกี่วัน อันทรัพย์สินเงินทองนั้นถ้ามีมากก็เป็นห่วงมากถ้ามีน้อยก็ห่วงน้อยถ้าไม่มีอะไรก็ไม่ห่วงฉะนั้นยายจึงคิดตัดกังวลถวายวัดไปทั้งหมด ยายก็หมดห่วงหมดความผูกพันไม่ต้องไปนึกว่า ไอ้โน่นของเราไอ้นี่ก็ของเรา ผูกพันในทางรู้สึกไม่มีสิ้นสุดมันมีความโลภกิเลสตัณหารุงรังอยู่ทางจิตใจอยู่แล้วผู้นั้นย่อมทำใจให้สงบยากโอกาสที่จะบรรลุมรรคผลก็มีน้อย ถ้าหากยังเป็นของเราถึงอย่างไรเราก็มีจิตกังวลตัดไม่ขาดดูแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านสูงด้วยศักดิ์และมั่งคั่งมหาศาลแต่พระองค์ยังเสียสละตัดหมดทุกอย่างตลอดทั้งราชสมบัติพระองค์ไม่ได้ทรงใยดี ทรงมุ่งหวังแต่พระนิพพานเป็นที่ตั้งที่สุดพระองค์ก็ทรงค้นพบตรัสรู้ด้วยพระองค์เองเห็นทางไปสู่พระนิพพานและยายก็สละทรัพย์สมบัติละความโลภหลงได้แล้วบัดนี้ยายก็ไม่มีอะไรเป็นห่วงอีกแล้วเท่ากับยายเหลือแต่ตัวเวลานี้ยายสามารถชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ยายก็อยู่ในที่สงบและมีความสุขหญิงสาวผู้หนึ่งถามขึ้นว่า ยายจ๋าคนเราไม่มีบ้านอยู่ไม่มีเงินทองต้องอาศัยวัดไม่มีอะไรเป็นของตัวเองไม่เป็นอิสระต้องอาศัยวัด แล้วจะหาความสุขได้อย่างไร หญิงชราหัวเราะยกมือปัดไปปัดมาอยู่ตรงหน้าประกอบกับคำพูดว่า คุณหนูจงฟังยายให้ดีนะแล้วก็จำเอาไว้คนเราจะทำบุญอะไรก็ต้องให้รู้จักตัวบุญตัวกุศลเสียก่อนใช้สติปัญญาพิจารณาให้ละเอียดรอบคอบเพราะการสละทรัพย์สินมากมายเป็นเรื่องใหญ่ เหมือนกับทางโลกพ่อแม่จะยกทรัพย์สินมรดกให้แก่ลูกหลานคนไหนลูกหลานนั้นจะมีปัญญาทำให้เกิดประโยชน์หรือไม่ ทรัพย์สินสมบัตินั้นมีทั้งคุณและโทษหากยกให้ผิดแทนที่จะเกิดคุณประโยชน์กลับเกิดโทษแก่ลูกหลานผู้นั้นจนเสียผู้เสียคนก็ไม่ควรจะให้เพราะจะทำให้อายุสั้นลงทรัพย์สมบัติมีคุณค่าสำหรับผู้ที่รู้จักปกครองและให้โทษสำหรับผู้ที่ไม่รู้จักคุณค่าแต่สำหรับยายหมดความจำเป็นเพราะยายอายุมากแล้วถ้ายายยังมีทรัพย์สินต่อไปก็จะมีโทษทางใจฉะนั้นยายนึกแล้วตกลงใจแล้วยกให้ถวายเป็นพุทธบูชาแล้วยายก็ได้ความสบายใจเพราะคิดว่ายายทำดีที่สุดแล้วคุณหนูอย่านึกว่าคนมั่งมีเงินทองมากมายมีตึกใหญ่โต มีผู้คนรับใช้มีรถยนต์คันงามราคาแพงเราอย่าไปนึกว่าคนนั้นเขาจะได้รับความสุขสบายใจ เสมอไปนะ สายตาของเรามองเห็นเขามีความสุขก็จริงแต่เขาอาจจะไปมีความสุขในสายตาคนภายนอกแต่ภายในเรามองไม่เห็นซึ่งใจเขาอาจจะหาความสุขความสบายไม่ได้เลย อาจจะเป็นห่วงด้วยโรคภัยอาจจะเป็นห่วงทรัพย์สมบัติอาจจะกลัวลูกไม่เอาทานคอยทำลายล้างผลาญนำความเสื่อมเสียมาสู่วงตระกูลอาจจะเป็นห่วงความเสื่อมถอยอำนาจและยศศักดิ์สิ่งอื่นๆทำให้ใจไม่สบายร้อยแปดพันประการแต่สำหรับยายนั้นไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นห่วงแม้ตัวยายจะไม่มีบ้านใหญ่โตไม่มีทรัพย์สินเงินทองแต่จิตใจของยายสบายยายมีความสุขเพราะความสงบเพราะเปลื้อง ความโลภความห่วงออกหมดแล้วถ้าใครจะเอาความมั่งคั่งพร้อมทั้งอำนาจวาสนาความสุขสบายภายนอกมาแลกกับความรู้สึกของยายแล้วยายจะบอกว่ายายไม่ต้องการความสุขทางกายยายจะขอความสุขทางใจ ทันใดนั้นหญิงผู้หนึ่ง เป็นผู้มีความรู้สูงชั้นอาจารย์ได้มาร่วมงานกฐินได้ถามปัญหาขึ้นว่าคุณยายได้สละทรัพย์สินมากมายเพื่อสร้างบารมีบำรุงพระศาสนาต่อไปแล้วนอกจากจะได้ความสุขสงบทางใจแล้วได้เกิดผลอะไรบ้างที่พอจะนำมาประดับความรู้และจะได้พิจารณาดูเหตุผล คุณยายมองหน้าผู้ถามแล้วยิ้มพลางพูดว่า เมื่อคุณได้ถามยายก็ดีแล้วบางทียายจะพูดและโต้ตอบนอกเรื่องไปก็ได้ แต่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ยายก็ไม่สนใจ ยายรู้เห็นอย่างไรยายก็พูดออกมา ยายมีศีลธรรมคุณลองเอาไปพิจารณาดู การเงินการทองยายไม่เคยขาดมือเลยยายก็มีสภาพอยู่อย่างพอกินพอใช้ไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ถ้ามากยายก็ทำบุญแต่พอทำบุญแล้วเงินก็ยังมีมาอีกคนโน้นให้บ้างคนนี้ให้บ้าง ยายก็ไม่เคยขัดสนเลยอีกอย่างหนึ่งก็เป็นสิ่งอัศจรรย์แม้จะเป็นความฝันแต่ก็มีเหตุผลนับแต่ยายได้สละทรัพย์สินและบ้านถวายวัดแล้ววันหนึ่งยายป่วยไม่สบายคืนนั้นก็ได้ฝันไปว่า ยายไปพบบ้านสวยงามหลังหนึ่งว่าบ้านหลังนี้สร้างด้วยอะไรเนาะทำไมมันสวยงามดูไม่เบื่อตาเลยไม่ว่าจะพิจารณาดูอย่างไรอย่างไรสวยพร้อมไม่มีที่ติช่างธรรมดาคงจะไม่สามารถสร้างได้เช่นนี้จะว่าแก้วและทองคำก็คิดว่าไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายมหาศาลสร้างบ้านหลังนี้ได้เงียบสงบเหมือนไม่มีคนอยู่ภายในยายเดินชมรอบบ้านแล้วก็มาเห็นประตูบานหนึ่งแง้มอยู่ท่าทางจะมีคนอยู่ข้างในจึงตะโกนถามไปว่า มีใครอยู่ข้างในบ้างจ๊ะ ฉันอยากจะรู้จักเจ้าของบ้านโปรดออกมาพบฉันหน่อยเถิด แต่แล้วก็มีเสียงผู้หญิงพูดกันอยู่ข้างในครู่หนึ่งประตูที่แง้มก็เปิดออกพบกับหญิงสาวรุ่น ออกมา3 คนแล้วถามอย่างยิ้มแย้มว่าท่านมาหาผู้ใดเจ้าคะ ยายจึงถามว่าแม่หนูฉันอยากจะรู้ว่าบ้านหลังนี้เป็นของใครฉันยังไม่เคยเห็นบ้านใครสวยงามอย่างนี้มาก่อนเลยมันถูกอกถูกใจฉันทุกอย่างเด็กสาววัยรุ่นหัวเราะพลางพูดว่าท่านเจ้าของบ้านยังไม่มาอยู่เลยเจ้าค่ะพวกดิฉันมาคอยรับใช้ท่านและยังไม่เคยพบเห็นท่านเลยยายสงสัยก็จึงถามว่าท่านเจ้าของที่ว่านั้นชื่อว่าอะไรเวลานี้อยู่ที่ไหน หญิงดาวไม่ได้นะคะหญิงดงได้นะคะแล้วก็มีแม่นกขมิ้นได้นะคะแล้วก็ใครอีกคนหนึ่งไม่ทราบนะคะ น้องโปตัสหรือเปล่า มันเป็นชื่อ user นะ เด็กสาวคนหนึ่งตอบขึ้นว่าเจ้าของบ้านชื่อ นี้เวลานี้ยังอยู่ในเมืองมนุษย์ พอยายได้ยินชื่อเท่านั้นก็สะดุ้งทันทีเพราะชื่อที่เด็กสาวบอกนั้นมันเป็นชื่อของยายจึงสงสัยถามต่อไปว่า นอกจากพวกหนูสามคนแล้วยังมีใครที่เป็นผู้ใหญ่ที่ดูแลบ้านนี้อยู่บ้างจ๊ะ เด็กสาวยิ้มแล้วก็พูดว่า ยังมีผู้ดูแลที่เป็นผู้ใหญ่ที่นี่อีกผู้หนึ่งเจ้าค่ะนอกนั้นยังมีเด็กรุ่นดิฉันอีกมากมายอยู่ข้างในถ้าท่านต้องการพบผู้ดูแลแล้วดิฉันจะไปเรียนให้ท่านผู้เฝ้าสถานที่ได้ทราบพูดแล้วก็พากันหลบเข้าไปทั้งสามคนทำให้ยายนึกชมว่าเด็กสาวพวกนี้มีกิริยามารยาทเรียบร้อยใครเนาะได้ฝึกฝนเด็กเหล่านี้ให้มีกิริยาวาจาเรียบร้อยเช่นนี้ใจก็นึกตาก็ชมความงามภายนอกของบ้านนึกว่าภายนอกงามอย่างนี้แล้ว ภายในจะงามเพียงใดหนอ ยายกำลังชมเพลินอยู่ก็พอดีเด็กทั้งสามออกมาและก็พาหญิงสาวผู้หนึ่งมาด้วยเมื่อยายเห็นหญิงสาวคนนั้นยายก็ตกตะลึง เพราะความรู้สึกจำได้แน่นอนและแม่นยำจึงร้องถามไปคำเดียวว่านี่แจ๋วใช่ไหม หญิงสาวได้ยินเท่านั้นก็ตรงเข้ามาคุกเข่ากราบลงแทบเท้าของยายพลางพูดว่าใช่เจ้าค่ะ แจ๋วคนนี้เมื่อตอนเด็กๆเป็นคนรับใช้ของคุณแม่ของยายเป็นเด็กดีมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ไว้วางใจได้เป็นเด็กที่มีความกตัญญูเมื่อแม่ของยายเสียแล้วแจ๋วก็อยู่กับยายตลอดมาครั้งหนึ่งเกิดอหิวา แจ๋วก็เป็นโรคอหิวาอาการจวนไปจวนอยู่ยายจึงบ่นตัวว่าหากแจ๋วหายยายจะให้แจ๋วบวชชีที่สุดแล้วแจ๋วก็หายจากโรคก็บวชชีถือศีลแก้บนเมื่อสึกจากชีก็อยู่กับยายตลอดมายายรักแจ๋วมากเพราะเป็นคนพูดน้อยทำงานมาก ต่อมาตอนหลังแจ๋วเป็นไข้เวลานั้นก็รักษากันด้วยยาไทยๆหมอบอกว่าอย่าเพิ่งให้กินข้าวจนกว่าจะหายเป็นปกติต่อมาแจ๋วก็ค่อยยังชั่วมากแล้วแจ๋วร้องบอกยายว่าอยากกินข้าวเหลือเกินกินแต่น้ำข้าวกับพวกแป้งเปียกเบื่อเหลือเกินแล้ว ถ้าไม่ได้กินก็อยากแทบจะตุยอ้อนวอนขอกินข้าวยายเห็นว่าแจ๋วค่อยยังชั่วแล้วทั้งอ้อนวอนขอกินข้าวอย่างน่าสงสารยายก็เลยจัดหาข้าวมาให้กินแต่แล้วคืนนั้นแจ๋วก็ดิ้นทุรนทุรายมากไข้ขึ้นตัวร้อนมากยายตกใจใช้ให้คนไปตามหมอแต่หมอมาไม่ทัน แจ๋วก็สิ้นใจ หมอสมัยใหม่บอกว่าลำไส้ทะลุก่อนตุยแจ๋วได้มองหน้ายายน้ำตาไหลแล้วก็พูดทั้งน้ำตาว่าคุณขาถ้าแจ๋วได้เกิดมาในชาติหน้าขอให้แจ๋วได้รับใช้คุณต่อไปนะคะแจ๋วขออธิษฐานขนลุก ยายต้องเสียน้ำตาเมื่อตอนที่แจ๋วตุยและได้ทำบุญกรวดน้ำไปให้แจ๋วเสมอๆว่าถ้าชาติหน้ามีขอให้เรามาอยู่ร่วมกันอีกเมื่อได้พบหน้าแจ๋วในบ้านประหลาดหลังนี้ทำให้ยายดีใจมากเมื่อแจ๋วได้มากราบยายตรงหน้ายายก็ก้มลงกอดแจ๋วด้วยความรักและคิดถึงแจ๋วก็มีหน้าตาแช่มชื่นที่ได้พบยายอีกครั้งเราถามถึงอะไรต่อมีอะไรไม่เป็นสาระสักพักหนึ่งแล้วยายก็ถามว่านี่แจ๋วแกมาเฝ้าบ้านให้ใครล่ะสวยงามใหญ่โตเหลือเกิน แจ๋วยิ้มและชายตาดูยายแล้วจึงพูดว่าก็บ้านของท่านสิเจ้าคะ ยายตกตะลึงถามซ้ำว่าแจ๋วพูดอะไรนะบ้านนี้แจ๋วว่าเป็นบ้านของฉันอย่างนั้นเหรอ แจ๋วยิ้มและพูดว่าใช่แล้วค่ะบ้านของท่านแจ๋วมาเฝ้าไว้คอยท่านเมื่อท่านละโลกมนุษย์เมื่อไรท่านก็จะมาอยู่ในที่สถานที่นี้ ยายตอบแจ๋วว่ายังหรอกแจ๋วฉันยังไม่อยากมา แจ๋วเฝ้าต่อไปเถิด ถ้าฉันไม่มาแจ๋วก็เป็นใหญ่ต่อไป แจ๋วทำหน้าสลดและพูดว่าท่านจะไม่เข้าไปชมความงามภายในหรือเจ้าคะ งามมากอย่างที่ท่านไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยยายต้องตอบว่าเมื่อฉันรู้ว่าเป็นของฉันแล้วก็ไม่อยากเข้าไปดูนึกว่าเป็นของคนอื่นฉันจะเข้าไปขอชม เวลานั้นยายก็นึกรู้ตัวว่าเป็นความฝันยายก็พยายามทำจิตดิ้นรนให้ตื่นจากความฝันแล้วยายก็ตื่นขึ้นมาเวลานี้หากยายทำสมาธิให้จิตสงบก่อนที่จิตจะสงบนิ่งถ้านึกถึงครั้งใดก็จะต้องเห็นบ้านหลังนี้เสมอๆหญิงผู้ถามก็ได้ถามต่อไปว่าเหตุใดคุณยายรู้ว่าเป็นบ้านของคุณยายจึงไม่อยากเข้าไปดูภายในทั้งที่คุณยายก็พอใจบ้านหลังนี้เป็นอย่างมาก หญิงชรายิ้มอย่างเศร้าแล้วจึงพูดว่า ยายไม่ต้องการไปติดในรูปรส กลิ่นเสียงไม่อยากไปหลงไหลในสิ่งสวยงามยายไม่ต้องการที่จะไปเกิดที่ไหนอีกนอกจากยายยังมีกรรมไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลแม้จะอยู่ในสวรรค์ชั้นไหนก็ตามยายไม่ต้องการเพราะยายต้องการสูงกว่านั้นก็คือพระนิพพานดับรูปรสกลิ่นเสียงโลภะโทสะโมหะดับชาติดับภพดับตลอดกาลไม่อยากมาเกิด ไม่อะไรในสากลพิภพอีกต่อไป เป็นทางสุขที่สงบเหนือทางทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง อ้าวรู้หรือยังว่าทำไมยายถึงไม่อยากไปขึ้นสวรรค์ ชื่อเรื่องในตอนนี้ก็ชื่อเรื่องว่าไม่อยากขึ้นสวรรค์นะคะ อันนี้เราก็รู้แล้วเห็นไหมในที่สุดก็เฉลยออกมาแล้วว่า ที่ไม่อยากขึ้นสวรรค์ก็คืออยากพบพระนิพพานมากกว่านะ อยากเข้าถึงมรรคผลนิพพานนั่นเองนะพวกเราได้ฟังแล้วก็พากันสนใจในชีวิตของคุณยายผู้นี้มาก จบแล้วนะเรื่องก็มีอยู่ว่า ประมาณนั้นนะคุณยายที่ไม่อยากไปขึ้นสวรรค์นะคะ คุณยายไม่อยากไปขึ้นสวรรค์ก็เพราะว่า ความต้องการของคุณยายสูงกว่าสวรรค์นั่นเองนะคะเป็นความฝันอันสูงสุดของ เราท่านทั้งหลายที่เข้าถึงธรรมนะคะผู้ใดที่เข้าถึงธรรมผู้นั้นก็จะเห็นมรรคผลและนิพพานเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นที่หมายหรือเป็นที่ไปนั่นเองนะคะ ย่าดาวก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ กิเลสอ่ะมันก็ยังไม่หมดสักทีเนี่ย โลภโกรธหลงโมโหโทโสเนี่ยหนักหนาสาหัสนี่นะทุกอย่างอ่ะธรรมะจัดสรรมาแล้ว นะคะว่าย่าจะต้องอยู่กับธรรมะไม่งั้นนะย่าจะต้องเป็นคนแบบนั้นแบบนี้เลยตกนรกไปไม่รู้อีกกี่ภพกี่ชาติเลยจะได้เกิดไปไหนๆแล้วนะ <laughs> แสดงว่าเราก็ทำบุญมาดีพอสมควรนะมาถึงได้เกาะมะอยู่ได้ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะ <laughs> สาธุด้วยบุญกุศลใดๆที่ย่าดาวทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะที่เจ็บป่วยอยู่ก็ขอให้หายไวๆนะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ขอบคุณนะขอบคุณค่ะบ๊ายบายขอให้รวยขอให้รวย